สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนคุณนายคุณนายนะคะ อ่า ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ อันนี้คือแปลงที่เราปลูกแตงกวาแล้วก็มะเขือเปราะนะคะทุกคน อ่า นี่เลย เดี๋ยวเราจะให้ดูคร่าวๆนะคะ ต้นเล็กของเขาเนาะ นี่ อันนี้เป็นแตงกวานะคะทุกคน อ่า นี่นะคะ อันนี้ก็เกิดแล้วเนาะ นี่ อันนี้เป็นป่าใหม่นะคะ อันนี้เราไม่ได้ปูผ้ายางแล้วก็ยังไม่ได้ใส่สายน้ำหยดนะคะ เราจะใส่อยู่นะคะทุกคน แต่ว่ามันยังทำไม่ทันเนาะ ก็เลยปลูกไว้ก่อนเลยนะคะ อ่า สายน้ำหยดก็กองอยู่ตรงนู้นเนาะ อ่า ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาลง อ่า อยู่ที่แถวนะคะ สายน้ำหยดก็ใส่ไม่ทันเนาะ เดี๋ยวเรา อ่า ก็จะมีทั้งเกิดแล้ว แล้วก็ยังไม่เกิดนะคะ ตรงนี้ก็ยังไม่เกิดเนาะ อ่า ก็จะมีเกิดบางต้นเนาะ อ่า ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เขาโดนฝน อ่า เมล็ดของเขาอาจจะโดนพัด โดนซัด อาจจะยังไม่เกิดบ้าง ก็มีเหมือนกันเนาะ อ่า นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นแตงกวานะคะทุกคน นี่ อันนี้ก็กำลังเกิดนะคะทุกคน นี่เลย เราก็จะปลูก อ่า แตงกวาค่ะ แล้วก็จะมีมะเขือเปราะเนาะ แล้วก็จะปลูกถั่วฝักยาวอีกแปลงหนึ่ง แปลงใหม่ด้วยเนาะ นี่เลยนะคะ อันนี้ต้นก็เล็กอยู่นะคะทุกคน นี่ อันนี้เราก็จะปลูกทั้งหมดเลยค่ะ จะสังเกตเห็นว่าเราเดินท่อมาจาก อ่า ถั่วฝักยาวแปลงเก่าแปลงนู้นเนาะ ตอนนี้ก็ยังมีลูกอยู่นะคะ ก็จะเดินท่อมาจนสุดเลยค่ะ เสร็จแล้วถ้าเราเดินท่อเสร็จนะคะ เราก็จะต่อท่อแล้วก็ต่อสายน้ำหยดนะคะ มาลงที่แปลงเนาะ อ่า อันนี้ก็เกิดแล้วนะคะ เกิดแล้ว อ่า แต่ว่ามันต้นเล็กอยู่เนาะ เดี๋ยวถ้าโตแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบนึงนะคะทุกคน นี่ เขาก็จะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะ อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันเนาะ เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ปลูกวันเดียวกันนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน อ่า อ่า เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ว่าเราปลูกอะไรบ้าง อยู่ตรงนี้ปลูกอะไรบ้างแล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อ่า เห็นไหม อันนี้เราเดินท่อมาจาก ถั่วฝักยาวแปลงเดิมที่อยู่บนหลังฝายนะคะ ไล่ท่อลงมาเลยเนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นท่อที่เราประกอบยังไม่เสร็จนะคะ ตรงนี้ก็ อ่า เดี๋ยวเราจะปลูกอย่างอื่นด้วยเนาะ อ่า เห็นท่อเยอะๆนะคะ เพราะว่าเราจะต่อไป ใส่นะคะ นี่ เราจะต่อไปใส่ ผักที่เราปลูกไว้เนาะ นี่นะคะ นี่เลย อ่า แล้วก็ ปลูกมะเขือเปราะไปแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็เดินสายน้ำหยดไปแล้วเนาะ เพราะว่ามะเขือเปราะเราต้องมีน้ำหยดเนาะ เพราะว่า ถ้าเรายังไม่ใส่สายน้ำหยดเราจะปลูกไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันต้องรดน้ำเนาะ มะเขือเปราะเราก็จะเพาะใส่ถาดนะคะ ใส่ถาดแล้วก็เอามาปลูกลงดินเนาะ นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นมะเขือเปราะ อ่า จะเป็นลูกสีขาวนะคะ ที่เขาเอาไปทำกับข้าว พวกแกงเขียวหวานอะไรพวกนี้เนาะ นี่ เดี๋ยวจะพาดูค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ อันนี้ก็ปลูก อ่า น่าจะหลายร้อยต้นอยู่นะคะทุกคน ตอนที่เราเพาะเราก็ไม่ได้นับต้นเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะติดค่ะ ไม่กี่วันเนาะ แต่ว่าตอนนี้ ก็ปลูกได้แค่ สองสาม วันเองนะคะ เขาก็ยังไม่ได้ ติดอะไรมากมายเนาะ นี่ก็จะเป็นมะเขือเปราะที่เราปลูกไปแล้วนะคะทุกคน นี่ มะเขือเปราะทั้งหมดเลยนะคะ นี่ นี่นะคะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกแถวค่ะ นี่เราก็จะเดินสายน้ำหยดทุกแถวแล้วนะคะทุกคน นี่ อ่า การเดินสายน้ำหยดนะคะ เราก็เราก็จะมีท่อที่เราต่อมานะคะ ก็จะมีท่อเล็กอีกทีหนึ่งเนาะ เราก็จะมีหัวสำหรับขยายสายน้ำหยดนะคะ ทุกคน แล้วก็เดินสายเดินแถวนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหัวจ่ายนะคะ ทุกคน หาซื้อได้ที่ร้าน อ่า สินค้าการเกษตรเลยค่ะ ทุกคนนี่ จะมีท่อใหญ่นะคะ เราก็จะต่อมาท่อเล็กอีกทีนึงเนาะ เพราะว่าท่อใหญ่มันอาจจะแรงไปนะคะ นี่ก็มีหัวจ่ายน้ำเนาะ แล้วก็ที่เป็นหัวนะคะ แล้วก็ซื้อสายน้ำหยดมาอีกทีนึงเนาะ อ่า อันนี้ก็จะมาต่อสายน้ำหยดนะคะ แล้วก็มาใส่กับ อ่ามะเขือที่เราปลูกนะคะ ทุกคน แล้วก็ไล่สายจนสุดเลยค่ะ นี่เนาะ อ่า อันนี้นะคะ ก็เป็นมะเขือ นี่ ผลผลิตได้เยอะอยู่นะคะ ทุกคน มะเขือเยอะอยู่นะ น่าจะหลายร้อยต้นอยู่นะคะ ทุกคน ไม่ต่ำกว่า สี่ร้อยขึ้นอ่ะ อืม น่าจะสี่ร้อยขึ้น นี่นะคะ อันนี้เป็นมะเขือชนิดเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ เป็นลูกสีขาวนะคะ เป็นมะเขือเปราะเนาะ อืม นี่นะคะ นี่ จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน อันนี้เป็นป่าของมะเขือเปราะนะคะทุกคนนี่ ประมาณนี้นะคะทุกคน อ่า อันนี้ก็จะเป็นป่าของมะเขือเปราะนะคะทุกคนนี่เราใส่สารน้ำหยดแล้วเนาะ ข้างล่างก็จะเป็นแตงกวาแล้วก็จะปลูกถั่วฝักยาวด้วยนะคะ อ่า ใครที่สนใจอยากจะทำนะคะ สามารถปลูกได้เลยนะคะ เดือนกันยานี้เนาะ อ่า แนะนำให้ปลูกเลยนะคะทุกคนได้ผลผลิตที่ดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่องสวนคุณนายคุณนายด้วยนะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ